สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไมค์สุดอั้นปล่อยโฮหลังจบรายการหนุ่มกรรชัยรีบเข้าปลอบหลังจากที่นักแสดงหนุ่มชื่อดังไมค์ พิรัชต์เดินทางเข้ายื่นคำร้องต่อศาลเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อขอให้พิพากษาสั่งให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายและมีสิทธิปกครองบุตรอย่างน้องแม็กซ์เวลล์วัยหกขวบร่วมกับนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินีแต่ทางด้านฝ่ายหญิงขอคัดค้านล่าสุดไมค์และทนายเจมส์ได้ไปออกรายการโหนกระแสดำเนินรายการด้วยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแต่ไม่มีซาร่ามาร่วมรายการโดยระหว่างสัมภาษณ์ไมค์มีสีหน้าเครียดไม่สบายใจอย่างมากก่อนปล่อยด้วยนั้นและช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์หนุ่มกรรชัยถึงกับประกาศกลางรายการว่าไม่เคยพูดที่ไหนตัวเองก็เป็นหนึ่งในบุตรที่พ่อไม่จดรับเป็นบุตรตั้งแต่เกิดพ่อมีภรรยาสองคนเกิดปัญหาพินัยกรรมสุดท้ายตัวเองต้องไปขึ้นศาลศาลถามพ่อเซ็นรับรองหรือเปล่าเป็นเรื่องที่มีปัญหามากตนเป็นคนหนึ่งในนั้นตนเข้าใจมากไม่เห็นด้วยที่ซาร่าคัดค้านไม่ให้แม็กซ์เวลล์มีพ่อเพราะถ้าไมค์ไปแต่งงานมีบุตรแม็กซ์เวลล์จะกลายเป็นบุตรนอกสมรสโดยหนุ่มกรรชัยบีบมือให้กำลังใจไมค์และหลังจากจบรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้เข้าสวมกอดให้กำลังใจไมค์ พิรัชต์ปล่อยโฮออกมาอย่างอัดอั้นด้านผู้ประกาศหมวยอริสราและทีมงานก็ได้เข้ามาให้กำลังใจไมค์ด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจเพื่ออนาคตของบุตรชายหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะนำมารายงานให้ทราบอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ